อืม
สามตัวนี้ลูกมีบุญเลยที่มียาย
อืมซุ้ม
งาม
ใส่แล้วบักทะ
สะอ่อนอยู่
มันสิบักลูกบักขาน้อยหัน
อือฮะ
เนี่ย
ขายออกไปแล้วมันบ่
บักอัน
ลูกอันบักอัน
บักอันหยังก็
อืม เหลือจากโตก็นำด้วยอ๋อม
บักเมานะ
เหลือจากโตย้ายเก้า
เนี่ย
ยัง
โตบ่
ลูกมีบุญแม่นอยู่เนี่ย
อยู่เก้า เออ
เนี่ยหน้าตังสิ
อืมจ้ะแม่นหน้ามันเบิ่งง่าย
แม่นสามตัวนะแม่นเบิด
นี่แม่เข่ากอม เข่ากอมกอม
ตัวหันใหญ่กว่าหมู่ตัวลูกพุ่น
อื มว่ะสุดท้ายว่ะยังกินนมตวบตวบ
ลูกมีบุญ
เออ ตัวสุดท้ายคุณออกลุ้นหมูนะ
อ่าจาก
แต่ใหญ่กว่าหมู่
อืม
จากปีละเฮ้ยย้ายตัวหันจากเดือน
มันออก
ไผเลี้ยงมาจากปีละเฮ้ยถามยายก่อน
สองสองกว่า
สองปีกว่าเนาะ
อืม
ตั้งแต่พ่อยายตายเด้อเนาะ
แม่นหก
แม่นแม่นนับเอาตาเสตาอีอีจำได้ว่าแล้วงานพอ
หก เพราะว่าเริ่มมาเฮ็ดย้ายมาอยู่นี่หกสี่เนาะ
อืมแล้วเฮ็ดเป็นไม้
หกสี่ปลายปี
สามแสน
เอาเฟียงไว้บ่ได้เท
จ้ะเอาเฟียงออก เอาเฟียงออกก่อนมาติหรือสิเก็บส่ำนี้
จังว่าเพิ่นว่าสิเทแล้วเพิ่นบ่ได้เท
อืม มันรู้จักหม้องมันนอนดีแกงเนาะ
มีแผ่นเดียว
อันอันอันตัวใดก็เล่าแล้วว่าเรามาแต่เพชรอุดรมาแต่อุดรนะ
อยู่พุ่นตัวสุดท้าย
แล้วเว้าให้ฟังอยู่
ตัวคุณว่าบักเขาพวอีพญาพว
อื มโอ้ยพญาเขาพุ่นบ่
อืมเย่เย่
ซื้อยิ่งหยังก่อนนี่นะ
บุญยิ่ง
บุญยิ่งตัวแม่
อืมตัวแม่
ได้ของยายนะ
นี่ล่ะ
บ่
จ้ะ
มันได้จากมือแล้วนี่นะมัน
มันออกวันที่เท่าไหร่วะ
บุญยิ่งแม่แม่มานี่ลูก
เขียนไว้อยู่แห่งบ่จำ
มันลึงคนมายาย หรือมันให้
ก็บ่ปานใด
บ่ใครให้จับ โอ้ยายบ่ได้ส่วนสะพายก็อยู่คือกันโอ้อยู่กับซ้ำนี่นะคิดง้อเก่ง
เอา
ฉีดยาฉีดหยังกันย่างเด้อบัดเนี่ย
เอาอันผู้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นมาเอานะ
โอ
เพิ่น้เอาขึ้นรถ
ลูกของเจ้ามีบุญ
เอาเสียของแล้วก็เอาขึ้นรถเพิ่นก็สนค้ารถเลยแหมเฮ็ดจริงๆ
อื มอืมคือดีแท้
ที่เพิ่นมาเอาซื้อไปนะ
ทางใดบ้านทางใดคือ ดีแท้
มีมีรู้จักอยู่
โอ้แล้วเบิ่งซุมเบิ่งเขามัน ได้พอปีไปก็ยายฮอดไปออกบ่ดอกเนาะ
บ่
บ่
ถ้า
บ่ฮอดเที่ย
ท้องบ่ถึงหรอก
ปีนะหูเขาต้องซ้ำหูเนาะอืมเล็บเป็นจั่งซี้เนาะ
อืม
เจ็ดแปดเดือนนี่มั้ง
ยายได้แต่งเล็บแต่งหยังไป
บ่ บ่
เบิดซุโตเลยแม่นบ่
อืมบ่ได้เฮ็ดหยังเพราะว่า
อื
ออกมาก็บ่ได้แกะฮอดเล็บ
ม อืม แสดงว่ามานำพันธุกรรม
ขอยอยู่ไทยเล็บมันเป็น
ได้ก็แม่มันนะจ๊ะแม่ตัวนี้ โอ้ร้อยสี่สิบกว่า มันก็สูงตรงโยง
มึงเล็บแม่มัน
เอ้า
อืมแม่นเป็นแม่นเป็นเล็บ
กับเล็บลูกมัน
อ๋อ เล็บเป็ดติ
ครับ
เล็บต่ำ
เอ้ยอันเพิ่นเฮ็ด
ดูล่ะ
แม่นสองเที่ยแล้วเอาหั่นน่ะ
อ๋อโอ้แม่เพิ่นเป็นเล็บขี้
อืม
แก้บ่หายสร้างมันจ้ะย้านมันเสีย
เฮ็ดแล้วก็ขึ้นมาคือเก่า
อ๋ออ่าๆมาดีลูกแหวะแหวะมาดี
เล็บ
อืมบ่เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยัง
อิ๋วมาเบิ่งอิ๋วมาเบิ่ง
บ่เฮ็ดหย
อืม
ังบ่ฮักควายกะด้อบ่ได้เข้าดมแม่สินอน
อืม แอน อันอยู่ข้ออัน
อื
ออกมืออีแอนอรดีวัดป่าหั้นน่ะ
ม โตโตช่องหน้าหั่นบ่จ้ะมันหน้าคมดิก่อ
แม่น ลอยออกหั้นนะ
อื
พากันเข้าเมียบ้าน
ม
พอจุลรอดออกไปข้างนอก
โอ้ ดีเนาะ มันบ่ไปทั่วหมากัด
บัดนี้ตามาพอดีมันหยังตัวแดงๆอยู่นอกหั้นนะว่าซั่น
โอ้ อือฮึ
คุ้มเอาเข้าคอกเออลอดหัวหั้นน่ะออกไปออดไม่น่ะ
มันรอดนี่นะบ่ยาย คือได้วะ
แบบมันสิออกตอนใดหม้องทางใด
อืมอืมตัวแรกนี่นะคือเพชรอุดรแท้อยู่ก่อเนี่ยหุ่นมันล่ำเนาะหางพวงโอ้บักเมาเป็นตัวผู้ซ้ำ
นี่ นี่ละบัก บักเหมานี่นะ อืม เหมา
อืม
อันนั้นแม่มันน่ะ
บักเบิ่มพันล้านอยู่พัน
ใดก็อันคมอันลูกผู้นะแม่ใดกับแม่ใด นี่บ่ยายหนึ่งแล้วใดซองนะ
เออนี่แหละแม่ ตัวผู้
อีกอันหนึงเพิ่นว่า
เดียว
อ๋อ
ยังผู้เดียว เพราะว่าสามผู้เพิ่นเอาไปแล้ว
อืม
ยังแต่บักเหมา
มันมันเลี้ยงหลายกันเนาะ อันปล่อยบ่นี่ยายได้ปล่อยมันยังบ่
ปล่อยบริเวณนี้แหล้ว บริเวณเนี้ย
อ๋อแม่นบ่ให้มันเล็มเฟียง
อืม
อ๋อ น้ำหัวนี่
อืม อืม
เพิ่นว่าหญ้าอั่นอิหยังเกาะเพิ่นได้เอาลงไว้นะแพงโกลามีแล้วบ่
จากมันหยังเพิ่นอยู่ทางหลังเพิ่นพู้น
อืม
เพิ่นเอาในวานแล้วก็ตากเอา
อ๋อกินนาลีบ่ฮึ
เอาหญ้าเอาหญ้าหวานไปปลูกซับ
อ๋อหั่นล่ะอันของยายอยู่กิบเบิดแล้ว
อิหยัง
ตายเบิดที่เพิ่นเคยไปเอานำนะ
หญ้าหวานน่ะ
จ้าเหลือแต่แดน
โอ
เหลือแต่เดิน
้
หัวขึ้นโค้นโจ้งโพกมันเบิดอายุ
โอ้มันเหมือนสิเบิดอายุขัยคือกันล่ะอยู่อั่นหน้าสาธิตหั้นสิคือกัน
อืมจ้าจ้าแกว่าอยู่มันเบิดอายุโอ้ไผบ่ได้ปิดคอกติยาย
บ่มัดแม่มันแล้วก็
แต่มันแต่เออแต่มันรู้จักแม่นอยู่ลูกมัน
นี่เลยอืม
มีโตให้บ่ออม
บ่
น่ะ
อืม
ไปหายายสองสามเที่ยแล้วสิไปบ้านไอ้อั่นไอ้ตึง
โอ
โอ้ให้เอิ้นอ้ายบ่เออว่าเจียยายเอิ้นเจียก็ได้ดอก
้ ผู้นี้พ่อเพิ่นก็พามาเบิ่งเทื่อหนึ่งบ่
ไอ้ มาดูเพิ่นของดีคุ้มให้มากันพ่อเพิ่นไปเบิ่งได้อยู่เพิ่นเรื่องไฟนะอยู่ย่างอยู่ร้านค้าเนาะ
อืม อืม อืม
ที่ขยายมานั่นไว้อืมอู้แล้วก็หาก็ได้อันชุดแรกนี่แมันบ่ลูกของไทยแต่สองปีนะ
เออเออ
อ๋อ แต่ว่าอันอุ้มติดท้องมันนะแกปล่อยไปเบิดแล้วที่บ่มีเราหั่นน่ะอ๋อแกมาตั้งเราพ่อใหญ่ตึง
เออ แม่น อืมอืม
แกเลยว่ารอบต่อไปแกก็แต่ของพ่อใหญ่อุบ่เขาใหญ่แต่บ่ได้ลูกเขาใหญ่จากโตแท้บ่ยาย
เออ อยู่ในท้องนี่แม่นเบิด
ใช่แล้วแมันบ่
แม่นห้าโตนี่แม่นเบิด
เอาติ โอ้
เพราะว่าเอานำเลามาเด้
อ๋ออ๋อผสมให้จุใจแล้วเอามื้ออื่นอ๋อ
เออ เอามาช่วงที่อั่นเพิ่นลงพยาบาลน่ะหลังเพิ่นลงพยาบาลเอามาเลย
โอ้แสดงว่าเอาเต็มที่แม่ใดท้องไฟสุดเสียเออแล้วอวยกลับมาทางยายอิ๋วพี่ก่อนเด้ออย่าฟ้าวปิดเด้อใช่
อืม แต่ว่ายาย ยายเขียนไว้อยู่ทับมื้อใดน่ะ
อืมเพิ่นบ่มีใบเพิ่นแม่นบ่
ถ้าเบิ่งมันสิจักเดือน บ่
โอ้ยจะได้มาแซวสมสมแซวอยู่แต่ว่าอย่าเหยียบดูหมด.